ฬิกา imoo Watch Frozen หก
ทำไม
มันมันกันน้ำได้ และและ และมันเปิดกล้องมันตรงได้แล้วมันก็นอนได้
ได้ทั้งแนวตั้งแนวนอน
ใช่ค่ะ
อืม
แม่
แล้ว
แม่เคยเห็นไหมคะ
ยังเลยอ่ะ
ไม่เห็นเคยเห็นมาหลายวันแค่เห็น วันเดียวเองเหรอคะ
อืมเพิ่งจะเห็นวันเนี้ยที่เคสชี้ให้ดูอ่ะ
อืม
แล้วเคสก็ชอบเหรอ
ชอบมันเปิดได้
เอาเช็ดแขนหน่อยเช็ดใต้แขนลูกใต้แขนใต้แขนน้องอะใต้ข้อ
อื ม
อ๋อมันเปิดได้แล้วน้องชอบสีอะไรอ่ะ
ฮะ
มันมีสีอะไรอ่ะ
มันมีสีม่วงสีเขียวมันมีสองอันเฉยๆค่ะ
ใช่เหรอแล้วน้องชอบสีอะไรอ่ะ
สีม่วง
ชอบสีอะไรนะ
ม่วงแต่มันมีสีเขียวก็เอาสีเขียวก็ได้
สีม่วง อืม อยากได้แต่ว่าสีไหนก็ได้ไม่เลือก แต่ชอบอ่ะชอบสีม่วง อ๋อ
เพราะว่ามันไม่มีสีม่วง
ไว้ให้น้องหาตังค์เองได้ก่อนไหม เอาไหม หรือว่าน้องเก็บตังค์ ออมตังค์ก่อนไหม
ไม่ใช่น้องเคด้าจะเอากระปุกออมสินเป็นเงินนะหนูต้องมาซื้อเอง
อืมเงินที่ไหน
ก็ในกระปุกออมสิน
ในกระปุกออมสิน โอ้มันจะพอไหมล่ะ รู้ไหมล่ะว่าราคามันเท่าไหร่อ่ะ
ข้าวจะก้าบาท
<laughs> เก้าสิบเก้าบาทอ๋องั้นก็แค่กระปุกออมสินน้องได้ล่ะ
หนูก็ยังไม่รู้เลยว่าราคาเท่าไหร่
ยังไม่รู้ราคาเท่าไหร่ แล้วทำทำยังไงถึงจะรู้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันเราก็ต้องไปถามคนขายสิ
เออจริงๆ
ใช่ไหม
ใช่
อืมแล้วน้องรู้ร้านซื้อแล้วเหรอ
ร้าน เอ โอ เอส
อ๋อ เอ ไอ เอส ไม่ใช่ เอ โอ เอส นะคะ เอ ไอ เอส นะ
เฮ้ย
อืม โอเคอ่ะ
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องด้วยนะคะบ๊ายบาย